เฮ้ย ลูกชายฉันกลับมาแล้วนะ
ให้ช่วยอะไรไหมครับ
ไม่ต้องหรอกครับ แค่เขาน่ะแก่แล้วมาเมาป่วนอยู่ข้างนอก นี่ไม่ใช่บ้านของเขา แล้วก็ผู้เสียหายบอกว่าไม่เอาเรื่องเพราะว่าเขาแก่แล้ว แต่ครั้งหน้าก็ไม่แน่นะครับ
ขอบคุณนะครับ
ไปเลยไปแยกย้ายแยกย้ายเอา
เอาละกลับกันได้แล้วไปแล้ว แยกย้าย
เรื่องใน
กลับบ้าน
แยกย้าย
ครอบครัวกลับ
กันเถอะเรื่อง
แยก
บ้านไปเถอะ
ในครอบครัวเขาไป
ย้าย
กลับไปกับพี่ผมเถอะ ลูกยังรออยู่นะ
ไม่เป็นไร แม่ของฉันดูเขาทำการบ้านอยู่
อย่ามายุ่งกับเรื่องแบบนี้อีก พี่เป็นผอ.คนแถวนี้รู้จักกันทั้งนั้น เดี๋ยวจะไม่ดี
พี่นายกลับมาคนเดียว ฉันวางใจไม่ได้หรอก
นายเพิ่งกลับมาจากฉีหนิงยังไม่ได้พักเลยสินะ
ใช่ ฉันกับพี่นายจัดการได้
ไม่เป็นไร ผมจัดการเอง พวกพี่ไปเถอะ ผมมีเรื่องจะคุยกับพ่อ
เขาดื่มไปเยอะอย่าไปท้าทายเขาเลย
ผมรู้
นี่ ลู่เฉินไม่ใช่เด็กแล้ว เขารับมือได้ อีกอย่างตอนเด็กๆ เขาก็ปกป้องคุณไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกไปเถอะมา
อืม
แกกลับมาเมื่อไหร่
เพิ่งกลับมา
อืม
พ่อแก แกจัดการเองแล้วกัน
เออ เออ ไปไหน เออ เอ้ย
ลูกไหวไหม
นี่แกดูถูกฉันเหรอ ฉันลุกไหวดิ ฉันจะลุกให้แกดู ฉันลุกไหวเออเออ เออ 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 เออ
พี่เขยของผมเป็นคนมีหน้ามีตา เป็นผอ.โรงเรียน แต่ต้องมาจัดการเรื่องแบบนี้ให้พ่อหลายครั้ง ไม่ละอายใจบ้างเหรอ
เอ้ยอย่าพูดสีสัว ฉันจะไปดื่มน้ำด้วยเพราะฉัน ดื่มน้ำ ไม่ให้ฉันดื่มอ่ะได้ไม่ดื่มแล้วฉันไม่ดื่ม ฉันจะนอนพักหน่อย นอนหน่อย
นอนไป
นอน
หลับตาฟังแล้วกัน
เออ
ผมมีเรื่องจะบอก
อย่าเพิ่งพูดอะไร ขอฉันพูดก่อน ที่ฉันให้แกแต่งงานกับผู้หญิงสกุลเจ้าเอาเพื่อตัวแกเอง เงินน้อยนิดที่แกหาได้ไม่พอใช้หนี้ให้ฉันหรอก ไม่ใช่ว่าแกอยากแต่งงานกับใครก็แต่งนะ หาคนที่บ้านมีเงินนั่นคือสิ่งที่ครอบครัวเราต้องการ แกยังหนุ่มยังแน่นฉันเป็นพ่อแกก็ต้องนึกถึงฉันด้วย อืม
ผมจะแต่งงานแล้ว
แต่งกับใครอ่ะ
กับใคร ก็ไม่สำคัญกับพ่อหรอก
พูดงี้ได้ไง
ผมหวังว่า ครอบครัวของผมชีวิตของผม พ่อห้ามมายุ่ง
เฮ้อ ฉันไม่ยุ่งหรอก แต่แกต้องบอกเธอให้ชัดเจนว่า แกจะต้องเลี้ยงดูฉันจนแก่
ฟังผมพูดให้จบ
ฉันไม่ฟังแกพูด ฉันควบคุมแกไม่ได้ ปีกกล้าขาแข็งแล้วนะ เออ เออ
ฟังผมให้ดีนะ ผมเลี้ยงดูพ่อได้ แต่พ่อต้องดีกับแม่ของผม
อืม นี่ฉันยังไม่ดีกับแม่แกอีกเหรอ
ดีไม่ดีพ่อรู้อยู่แก่ใจ แค่เรื่องเดียว ชีวิตของผม ครอบครัวของผม ผมไม่ยินยอมให้พ่อยุ่ง
ได้ เออ อะไร อืม มันกวนประสาท
จะไปแล้วเหรอ หลายปีมาเนี่ย แกเองก็รู้ว่าพ่อแกเป็นแบบนี้เพราะดื่มเยอะ
อืม เขาเย็นลงแล้ว
ได้ ดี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 
แม่ผมมีธุระต่อไปก่อนนะ
อ๋อ